โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็จะมาตีป้อมเนาะเล่นโหมดปกติมันจะกดแรงแหละแต่ไม่มีทีม ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะไม่อยากเสี่ยงดาวล่วงนะก็ตอนนี้ แรงก็น่าจะอยู่แพทมั้งแพท3อะใช่แพท3ก็โอเคแล้วก็ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าปะ ผมก็จะเล่นเป็นตำแหน่งฟาร์มนะป่าเป็นวูคองลิงเนาะ ก็ตามนั้นเลยก็ คลิปนี้ถ้าแบบผมพูดกระตุกกระตักหน่อยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตื่นเต้นเนี่ย ก็ปกติอัดแต่พวกยูน่าเนาะก็ไม่ได้ อัด RV เลยก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่2นะคลิปแรกคือคลิปแรกสุดของช่องนี้เลยนะโอเคป่ะก็ไปเจอกันในเกมอีกรอบป่ะ ก็ต้องขออภัยในความภาพกระตุกด้วยนะเพราะว่าเครื่องมันกากมากเลยนะแล้วก็ โปรแกรมอัดมันก็จะค่อนข้างที่จะ มีปัญหาด้วยมันชอบเด้งเนาะก็ต้องขออภัยนะถ้ามันกระตุกอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเนาะตามนั้น ไปเลย ภาพมันจะก็จะกระตุกกระตุกเลยแหละ ไม่หน่อยอ่ะกระตุกมากเลยฮะ คือฝีมือของผมนี่ก็ ค่อนข้างที่จะไก่นะ ไก่อยากเล่นนะอย่างนั้นนะเข้าใจเลยป่ะ ขอฟาร์มก่อนนะต้นเกมให้เพื่อนบวกกัน ให้กำลังใจทีมหน่อย การให้กำลังใจลูกทีมอ่ะแล้วก็ทีมอ่ะเป็นสิ่งที่ดีนะ โหกระตุกมากเลยทุกคนดูดิ โอเคผมก็ต้องขอตัวฟาร์มก่อนนะจะเดี๋ยวไปดูทีตอนที่ใกล้เกิดละ โหกดไม่ค่อยไปเลยทุกคน สวย2ตัวติด ถ้ามีเสียงเคาะหน้าจอต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เล็บยาวไม่ได้ตัด มาหลอดมาปัง อุ้ย สวย ไม่รู้เป็นไรกดตีตัวไปตีอะไรก็ไม่รู้โหเลอะเทอะมากเลยทุกคน ถอยครับถอยครับเสียเปรียบเสียเปรียบ โอ้นั่นแทงหรือขี้อ่ะโอ้โหโคตรบาง โอ้หนีเฉย ถ้าหิวก็เสิร์ฟให้ ปัง หนีก็เสิร์ฟให้ก็มาดิครับก็มาดิครับ ต้องขออภัยในความภาพกระตุกนะก็คือมันกระตุกมากคนดูอย่าเพิ่งหัวร้อนนะก็ดูไปเรื่อยๆนะโอเคป่ะ อย่าเพิ่งหัวร้อนเด้อ เฮ้ยโอ้โห ให้กำลังใจทีมเป็นสิ่งที่ดี สู้ๆเพื่อนถอยก่อน มาหลอดได้ไหม ไม่น่าได้ล่างโดนล่างโดน แต่เราห่วงชุยเราห่วงป่า อาจจะไม่ให้มันเวทป่าเราไปเราต้องเคลียร์ให้หมด เพน
Been defeated.
ปับไม่ทัน
Been defeated.
คือทีมเราค่อนข้างที่จะเล่นดีนะ บนครับบน
HP is low. Executed.
วัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ ก็มาดีครับ <laughs> ก็มาดี เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเว้ยเพราะว่าเกมมันชนะที่ป้อมไม่ได้ชนะที่คิวนะครับ
An enemy has
ผู้ภาพกระตุกมากเลยทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ได้บนไหมได้บนไหมได้ไหม ไม่มีคลิปอีกสวย ขอก่อนละตัวหนึ่ง ได้แล้วจ้า โกยเทโยมนี่หลวงพ่อเลย
Legendary.
บายบายไปละจ้า ไปละจ้าสายลอยไปละจ้า โหโคตรกระตุกอะทุกคนดูดิ เพื่อนถอยก่อนครับ เออได้นี่หว่าไม่ต้องถอย โอ้หลอน เจอกับมาหลอดยังไม่กล้าบวกนะเลือดน้อยเพราะมาหลอดมันปาดทีโคตรแรง
Has destroyed a tower.
คลิกซี่มาคลิกซี่มาช่วยไหมเพื่อนเอาเปล่า
Ultimate.
เพื่อนยังไงเฮ้ยแต่ว่าผมไปล่างก่อนดีกว่า ล่างอันตรายกว่า เฮ้ยล่างหน้าโดนล่างหน้าโดนทุกคน ปังปังสวย วินล็อก ตุบ มีตัวมาไหม สวยหนึ่งป้อมแตกไป ก็ได้หมดนะ ก็คิวไป8ตัวแล้วสวย
An enemy has been defeated.
ทำไมเหรอครับ ทำไมเหรอเทแล้วไง แทงละลายได้เหมือนกันนะ
Legendary.
แทงก็ละลายได้เหมือนกันนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เอาป้อมกลาง
Double kill.
ต้องตี skill ไปเลย เคลียร์เคลียร์
Destroyed a
เคลียร์ เคลียร์ป้อมมัน จะได้ให้ทีมเราดันง่ายๆ จะให้มันไม่มีที่ยืนในสังคมฝั่งโน้นอะเข้าใจไหม <laughs> พูดจาเหมือนโหดแต่เล่นโคตรไก่อะ มาหลอดจ๋าอย่าขโมยสิ อย่าขโมยสิ อย่าขโมยสิ เฮ้ย เอาเพื่อน เอาเลย เพื่อน เพื่อน เอาดิ
Your team has destroyed
แทงหรือขี้ครับ ถามจริง
Legendary.
เอา เทนทำไร ทำไม
Team has destroyed a tower.
ทำไม ทำไม ยังไง จะไปไหนไม่ให้ไป
Legendary.
เอา โอมาทำไม ไม่กลับแตกนะโอมา อุ้ย คีปไม่ได้เข้า งง อ๋อ ไอ้โล้น ไอ้โล้น เอาพระ เอาพระ ใช่ว่ามันชื่อตัวอะไรวะ ลืมว่ะ แล้วไงหรอ
Legendary.
ก็มาดิ แล้วทำไมอ่ะ ก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะ ก็ชนได้หมดอ่ะ หุยหุย ทำไมหรอ ไปหนึ่งป้อมแล้วกัน <coughs> ต้องขออภัยนะ คือภาพกระตุกมากเลย ขนาดคนเล่นยังรำคาญเลย โอ้ มาหลอดหนีว่า แทงหรือเปล่า แทงหรือเปล่า
Shut down.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็มาดิ โอ้โห แม่งอยากจะต่อแต่ไม่มีคีป ก็มาดิ ก็มาดิ ก็ให้ทั้งคู่เลย ก็มาดิ ก็มาดิ
Triple kill.
ก็ให้ทั้งคู่เลยครับ ก็มาดิ กดยอมแพ้ปะ กดยอมแพ้ปะเล่นเงี้ย กดยอมแพ้ปะ เฮ้ย บนเพื่อนบน
Pay attention to Slayer Lane.
คือผมเดินไม่ค่อยเป็นนะ ทุกคนต้องกรุณาเข้าใจผมหน่อยเด้อ ติ skill เคลียร์ creep ไปเลย จบได้ไหม จบได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ไม่น่าได้
Your tower has been destroyed.
แหม ไม่กล้าต่อ ไม่กล้าต่อ ไม่กล้าหิวทุกคน ไม่กล้า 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 โอ้แวนก็หิวเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
ก็มาดิ จบป้อมเลยแล้วกันโอ้ยไม่ได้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 แตก
Enemy has been defeated.
แล้วทำไม carry ไม่มาเมื่อกี้ทำไมไม่มา ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย เดี๋ยว RIP ไม่เสี่ยง เพื่อนถอยช่วยไม่ได้ คลิปนี้ถ้ามันยาวต้องขออภัยด้วยเด้อครับ แล้วมาหลอด มึงโดดมากูทุบเอาดิ แล้วไงเหรอ แล้วไงอ่ะ ก็ไม่ให้ไปอะคีปเคิร์ฟอะไรไม่ให้ไป อยู่ตรงนี้แหละ โอมา โอมา เล่นโอมาแม่งเลยดีกว่า เล่นอ่ะ ให้ลุมด้วยมาดิ ให้ลุมด้วย ดัน ดันมากูทุบอ่ะ เอาดิ เออ สวย คลิปเข้าผมจบเลยแล้วกัน ไม่อยากยื้อ
Double kill.
จบแล้วนะ บ๊ายบาย ลาก่อน ให้ขอฆ่าตัวก่อน ปั๊บ
Triple kill.
เฮ้ย ได้ไหมสวย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไม่ตายสักตัวเลยนะ ก็มีทีมที่ดีนะ ก็จบแล้วก็ตามนั้นแหละนะครับ ฆ่าไปกี่ตัววะลืมดู กี่ตัววะ ก็ MVP นะครับ MVP นะครับ เงินเล่น160 บาทนะ นี่มาหลอดไลค์ให้1ไลค์ โอเค สวย สวยพี่สวย โอเค ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ 13.6 นะ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย เยอะแยะหมด ฆ่าไป 18 คิวนะ ตาย0 ช่วย1ป่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ RV ลงแรงอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ สามารถบอกกันได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวตอบกลับไปนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย